ก็วันนี้นะครับก็จะมาสวมบท roleplay เป็นอาชีพนักธนูนะครับหรือว่า Force archer นะครับ วันนี้ก็จะมาลงเป็นอ่างูอเวคครับอ่า ก็จะลงแบบ auto เนาะ ขอโทษ ขอโทษนะ โล roleplay ไม่ได้ ไอ ดี ไอ ดี ไม่มีพรีเมียม โอ้ แม่งเอ้ยอุปสรรคเยอะเหลือเกิน อ๋อถ้า auto มันมันต้องมีพรีเมียมครับมาแบกเทมจีนหน่อย เออเออลงแบบธรรมดาไปเนอะเออนั่นแหละ แหมโมเวอร์ไชเยอร์เลย รหัสใครรหัสผมเองอืม รหัสใครละรหัสผมนี่แหละ เออจริงๆรหัสผมเอง ก็เดี๋ยวเวลาไปตัดคลิปใช่ไหมก็ตัดตรงท่อนบอกว่าเออตรงตรงลงแบบ auto ไงตัดออกตัดออก ตัดตัดไม่นับไม่นับ ใครจะไปรู้ไม่มีพรีเมียม โอ้ จริงๆก็อยากจะแปลงร่างแต่ขี้เกียจนะไม่ใช่ขี้เกียจนะเปลืองเกียรตินะขี้งกฮะ ใช่ มาดิมาดิมาดิเออ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพัทดลครับ สวัสดีครับผม วันนี้มา roleplay เป็นอาชีพนักธนูนะฮะเออ roleplay หนึ่งวันครับ สวัสดีคุณท็อปซิเคตครับ ไปเอานักธนูใครมาเล่นอาจารย์ ไอดีผมเองทำไมพวกคุณชอบถามแบบนี้วะ เฮ้ย ไอดีผมเอง เออ มันตัวผม เออ สวัสดีคุณท็อปด้วยครับ สวัสดีครับ วันนี้ roleplay ไปอาชีพนักธนูฮะ สมสมรอยฮะ สมทุยไม่ใช่สมรอย สมรอยดูไม่ดี รับบทดีกว่าฮะ อืม ไม่เห็นอาชีพนักนูเขาไม่ค่อยมีใครมาเล่นทุยไม่ใช่เลยไม่ค่อยมีใครเล่นไง อืม ก็เลยอยากลองดูฮะ อืม ผมเคยสัมภาษณ์คุณกีตาร์นะว่าทำไมถึงเล่นนักนูจำไม่ได้นะ เดี๋ยวเราแกมาแล้วกันนะสัมภาษณ์แก ทำไมถึงเลือกเล่นอาชีพนักนูฮะ ประมาณนี้ เอ๊ะมันต้องเริ่มด้วยอะไรวะ ต้องเริ่มด้วยแบทสาม อะไรก็ได้แล้วมั้งผมว่า เออ ของขนาดนี้แล้ว ไม่ต้องพูด ไม่ต้องมานั่งคิดแล้ว เอ้ย เปิดได้แบทสองแบทสามก่อนว่าประมาณนี้ อืมมันยิงถึงด้วยนะ เพราะว่าไออาชีพนักนูมันยิงเป็นทรงกลวยไงแบทสามเพราะว่า เออดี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  คุณท็อปบอกว่าเคยอยากเล่นนักนูเหมือนกันตอนแพทดันบอลส้ม อยากยิงยิงบอสทีละสองตัว อ่า แค่นั้นจริงๆเหตุผลแค่นั้นจริงๆ เหตุผลอยากเล่นนักนูแค่นั้นอืม โอเคทุกคนก็ต้องมีเหตุผลของตัวเองครับแล้วก็มี story เนาะที่มาที่ไปฮะ แล้วก็ไม่มีใครทักท้วงผมเลยสักคนนะว่าผมลืมกดหยวน ไม่ได้ไม่ได้อยากโชว์ว่าลงแบบไม่กดหยวนนะ ลืมกดจริงๆเออไม่ได้ดูใช่ ใช่ครับผมไม่ได้ดูครับ ไม่ได้อยากโชว์นะครับแต่ลืมกดฮะ ใช่ลืมกดจริงๆเมื่อกี้คุณอภิรัตน์ก็มาเตือนแล้วเอ้ยทำไมไม่กดหยุด <laughs> เออ ก็ผลประกอบการก็เกลือฮะใช่นึกว่าเจาะข่าวจะมาสักเม็ดหนึ่งอะไรประมาณนี้ ไม่มาฮะ อืม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะ Download เกม Cabal Mobile เล่นด้วยกันนะฮะ สามารถดาวน์โหลดที่ด้านล่าง description ได้เลยนะครับผมอ่าดาวน์โหลดที่นี่เลยนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ